ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาแต่พอมีงานทำไม่เคยกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่เลยขอเงินก็ไม่ให้ต้องปล่อยวางไหมคะ ใช่จ้าต้องปล่อยวาง เราควรดูแลตัวเองนะไม่ควรไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น ลูกทำหน้าที่กับเราเขาจะทำหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เราในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่เราทำหน้าที่ของเราในฐานะของความเป็นพ่อเป็นแม่ เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องว่าเราทำหน้าที่นี้เขาต้องตอบแทนหน้าที่เรา ถ้าเราทำแบบนี้แสดงว่าเราเลี้ยงลูกโดยหวังผล เราจะได้แต่ผลแต่ไม่มีอานิสงส์ในการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกอย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืน ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คุณส่งลูกเรียนจบอย่างงู้นอย่างนี้ขอเงินก็ไม่ให้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่กลับมาดูแลแสดงว่าเราทำหวังผล อย่าหวังผล เพราะอะไรเพราะถ้าหวังผลมันจะผิดหวังไงเวลามันไม่ให้เวลามันไม่ทำตอบแทน การทำหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุตามปัจจัยโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เขาจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนนั่นเป็นความกตัญญูกตเวทีของเขา เขาจะมีความกตัญญูก็เป็นโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญของเรามาที่เราทำมาอย่างดีจนลูกกลับมาตอบแทนบุญคุณเรา ถ้าเขาไม่กลับมาตอบแทนบุญคุณเราไปเรียกร้องอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ หน้าที่ แต่ลูกก็มีหน้าที่ของความเป็นลูก จะไปเรียกร้องเอาอะไรจากพ่อแม่ก็ไม่ได้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต้องมีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ของตนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร พ่อแม่ทำกับลูกแบบไหนลูกก็ต้องยอมรับจากสิ่งที่พ่อแม่ทำให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคแค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นตามเหตุตามปัจจัยที่พ่อแม่สามารถดูแลลูกได้ตามฐานะ ลูกต้องทำฐานะของลูกพ่อแม่ต้องทำฐานะของพ่อแม่ ตรงกลางเรียกว่ากตัญญู ตรงกลางของลูกเรียกว่ากตัญญูตรงกลางของพ่อแม่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ตรงกลางของพ่อแม่เรียกว่าพรหมวิหารสี่คืออะไรพ่อแม่ทำหน้าที่ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่คือหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ แต่หน้าที่ของลูกตรงกลางของลูกคืออะไรตรงกลางของลูกเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตา ทำหน้าที่ของตนด้วยความกตัญญูกตเวที นี่คือการทำหน้าที่ในฐานะความเป็นแม่เป็นพ่อและความเป็นหน้าที่ต่อความเป็นลูก ต้องทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน แต่ใครจะไม่ทำหน้าที่ของใครเราไปเรียกร้องจากเขาไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ของเรา ถ้าเราไม่อยากมีหน้าที่เราต้องไม่มีลูก ถ้าลูกไม่อยากมีหน้าที่ต่อพ่อแม่มึงอย่าเป็นลูก นั่นเรียกว่าหน้าที่ ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องซึ่งกันและกัน เรียกร้องไม่ได้ลูกก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์จากพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องจากลูก แต่แต่ละคนต้องรับผิดชอบในฐานะหน้าที่ของตน เพราะตัวเองเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยนั้นขึ้นมาด้วยตนเอง เรียกร้องใครอ่ะ มันเรียกร้องใครไม่ได้เพราะทุกคนมันเดินตามเหตุตามปัจจัยมันไม่มีเขาไม่มีใคร เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องว่าเราช่วยเหลือตรงนั้นส่งลูกตรงนี้ให้เงินตั้งมากมาให้ความรักความอุ่นนั่นมันเป็นหน้าที่ คนในสังคมเด็กวัยรุ่นใหม่เข้าใจคำว่าหน้าที่แต่ไม่เข้าใจโดยบริบทของคำว่าหน้าที่ต้องประกอบด้วยอะไร ลูกบอกว่าไม่เคยเรียกร้องหน้าที่พ่อเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกแต่ลูกไม่เคยอยู่ในบริบทว่าหน้าที่ตัวเองก็อยู่ในความกตัญญู ส่วนคนเป็นพ่อเป็นแม่เมื่อเลี้ยงดูลูกตัวเองแล้วก็ไม่เคยทำหน้าที่ไม่เคยรับผิดชอบต่อหน้าที่ของคนไม่เคยรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองโดยอยู่บนพื้นฐานของคำว่า อะไรวะพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาไม่เป็นมันวางเฉยไม่เป็นมันอยากจะเรียกร้องเอาจากลูก ดูแลลูกแล้วก็หวังว่าลูกจะกลับมาดูแลกลับนี้เรียกว่าหวังผลไม่ใช่พรหมวิหารสี่ การเจริญพรหมวิหารสี่ไม่เป็นการเจริญด้วยความหวังผลไม่มีการหวังผลตอบแทนกลับคืนมา พ่อแม่ดูแลบุตรไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องเอาเงินทองจากเขาเพราะเราทำหน้าที่ของเรา หน้าที่เราคือดูแลลูกที่เราเนี่ยไปสรรหาเอามา และหน้าที่เราคือดูแลตัวเองเมื่อยามเฒ่าชแลแก่ชรา แต่หน้าที่ของลูกคือความกตัญญูต้องกลับมาตอบแทนบุญคุณต่อพ่อแม่เรียกว่าความกตัญญูกตเวทีทำหน้าที่ของความเป็นลูกต่อความเป็นพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ได้ทำหน้าที่ต่อความเป็นพ่อแม่ของลูกแล้ว ลูกก็ต้องทำหน้าที่ต่อความเป็นลูกต่อพ่อแม่ด้วยเช่นกัน แต่ส่วนใครไม่ทำนั่นแหละวิบากของใครของมัน ผลจากการกระทำของใครของมันกรรมใครกรรมมันนั่นแหละ พ่อแม่ทำหน้าที่อย่างดีต่อลูกแต่ลูกไม่ทำตอบแทนแสดงว่าเป็นกรรมของพ่อแม่ ลูกทำหน้าที่ต่อพ่อแม่อย่างดีแต่พ่อแม่ไม่รู้จักพอนั่นก็เป็นกรรมของลูก ยอมรับสภาพโดยอาศัยปัญญาเป็นตัวพิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริง ลูกเมื่อทำหน้าที่ต่อพ่อแม่ก็ต้องรู้จักประมาณในการให้กับพ่อแม่ไม่ใช่ให้จนตัวเองเบียดเบียนจนเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง พ่อแม่ เวลาตอบแทนกับเวลาทำฐานะหน้าที่ให้ความเป็นลูก ก็ต้องอยู่บนฐานะบริบทของคำว่าพอดิบพอดีด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ใช่ไปเรียกร้องไปกอบโกยเอาจากลูกเพราะลูกมีมากจึงอยากได้มากนั่นไม่ใช่ฐานะของพรหมวิหารสี่ ไม่มีเมตตาต่อบุตรของตน ไปทำหน้าที่ของตัวเองซะนะ หน้าที่ใครหน้าที่มันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเบียดเบียนหน้าที่กัน